กลับมาผลิตอีกครั้งก็เรียกความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยครับ กับตัวของ Innova นะ เป็น เจ็ด ที่นั่งเครื่องเบนซินครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ Entry ปีใหม่ด้วย สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ บอกเลยว่าสเปคแบบนี้นะ หาไม่ได้นะครับ ในท้องตลาดแล้วก็หายากมากๆนะครับผมสวยงามน่าใช้นะครับผมว่าเป็น เจ็ด ที่นั่งที่แบบนั่งได้เต็มอัตราเลยนะครับผมนี่เห็นไหมหน้าสวยนะครับผมล้อสวยตัวนี้ Minor Change แล้วด้วยครับผมด้านในความพิเศษครับโตโต้คาร์จัดตัวของเบาะหนังให้กับคุณผู้ชมใหม่เลยนะครับให้ลูกค้าเอาไปใช้กันได้แบบสบายๆ ยาวๆครับรับประกันตัวเบาะให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะครับผมอ่ะแล้วดูด้านในสภาพสวยสะอาดเลยนะครับนี่สเปคแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็สามารถที่จะวางของขนของได้นะครับผมสามารถพับแยกแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้ได้เลยนะครับพรมกระดุมก็มีให้พร้อมแล้วนี่เห็นไหมกันรอยกันอะไรต่างๆนะครับในสเปคแบบนี้ใครที่สนใจครับผมอยากให้ติดต่อมาแล้วก็รีบมาเลยนะว่าสเปคแบบนี้มีไม่มากนะและหายากด้วยครับผมกับราคาพิเศษแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ใครหาเจ็ดที่นั่งเครื่องเบนซินอยู่ผมว่าคันนี้นะ คุ้มสุดในตลาดแล้วครับผม